สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะผมช่างกดนะผมในช่องช่างกด diy นะผมวันนี้ก็จะพา เอฟ ซี นะผมหรือท่านผู้ชมนะผมมาดูกับอุปกรณ์ดีๆนะผมที่จะนำมาแนะนำวันนี้ แล้วก็มันคืออะไรก็ไปดูกันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์ที่จะมาแนะนำในวันนี้ก็คือนี่นะผม อุปกรณ์ของ Keyang นะผมนี่คือ หินเจียไร้สายนะผมเป็นยังไงก็มาดูกันเลยครับผม นี่เปิดกล่องมาปุ๊บนี่เห็นไหมครับผมเขาซีลกล่องมาอย่างดีเลยนะผมมีสติกเกอร์แปะนะผมลอกออกนะครับผม นี่นะครับผมเปิดออกมาข้างในก็จะประกอบไปด้วยนะครับผมนี่ตัว หินเจียนะครับผมนี่อันนี้ใส่ใบของ Keyang มาเรียบร้อยนะผมนี่นี่เห็นไหม Keyang นะครับผมก็มีตัวที่แท่นมือจับตัวถอดใบนะผมแล้วก็มีคู่มือ มีแบตเตอรี่สองก้อนนะครับผมแบตเตอรี่ของเขาขนาดสิบแปดโวลต์นะผมนี่ สิบแปดโวลต์ห้าแอมป์นะครับผมนี่นี่นะครับผมนี่ แล้วก็แบตเตอรี่แล้วเขามีมาให้ทั้งหมดสองก้อนนะครับผม แล้วก็มีแท่นชาร์จนะผมแท่นชาร์จก็จะบอกสัญลักษณ์ต่างๆนะผมเช่น เนี่ยครับผมแท่นชาร์จก็ประกอบด้วยไฟสามจุดนี่คือกำลังชาร์จนะครับผมแบตเตอรี่อ่อนนะครับผมหรือแบตเตอรี่หมดนั่นเองแล้วก็แบตเตอรี่เต็มเนี่ยจะมีเสียงเตือนนะครับผมแล้วก็สีแดงสามจุดคือ อุณหภูมิของแบตเตอรี่เนี่ยสูงนะครับผมแล้วก็อันนี้คือสีเหลืองเนี่ยคือชาร์จไม่เข้านะครับผม หลักการทำงานของมันเป็นยังไงก็มาดูกันเลยครับผมก็ตัวของเครื่องหินเจียไร้สายนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยนี่นะครับผมหลักการทำงานก็จะเหมือนกับหินเจียมีสายทั่วไปนะครับผมมีสวิตช์ปิดเปิดแบบนี้มีตัวถอดใบนะครับผมแต่ที่สำคัญคือวันนี้ หินเจียเขาเนี่ยผมปกติหินเจียสี่นิ้วที่มีสายเนี่ยเวลากาดบังเนี่ยครับผมจะเป็นน็อตขันนะผมแต่นี้เป็นใช้นิ้วกดนะผมนี่ล็อกซ้ายขวาสามารถเปลี่ยนได้ง่ายมากเลยนะผมก็นี่แล้วก็จะมีนะครับผมช่วงด้ามจับเนี่ยจะเป็นยางกันลื่นนะครับผมที่จับให้ถนัดมือนะผมส่วนแบตเตอรี่นะผมในการเช็คก็นี่นะผมนี่ตรงนี้นะครับผมนี่เช็คตรงนี้นะครับผมว่ามีแบตเตอรี่ไหมไม่มีไงนะครับผมแล้วก็ เวลาใช้งานก็แค่สวมแบตเตอรี่เข้าไปนะผม นี่ครับผม ก็เป็นอุปกรณ์ที่เอ่อ สะดวกสบายนะผมไม่จำเป็นต้องลากสายไฟอย่างเงี้ยครับผมสามารถขึ้นทำงานได้สะดวกสบายไม่ต้องพะวงว่าจะโดนสายไฟสายไฟจะถึงไหมนะผมนี่สามารถยกไปในตัวเปล่าๆได้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะทำการให้ดูว่า ความรอบเร็วของรอบเนี่ยดียังไงนะผมมาดูเลยครับผมเดี๋ยวจะมาลองเจียให้ทุกคนดูเลยนะผมว่ามันสะดวกสบายจริงหรือเปล่านะผมนี่ไม่ต้องมามีเดินสายไฟมาให้ยุ่งยากนะผมแล้วก็แบบ ทำงานได้สะดวกสบายมากขึ้นนะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเสียงเขาเป็นไงนะ โอ้นี่ครับผม นี่ครับผมแป๊บเดียวเองนะผมนี่แค่รูดไปแค่ครั้งสองครั้งเองครับผมดูเนื้องานที่เราเจียนะผมนี่ดูนะนี่เป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างเงี้ยผมนี่สังเกตเลยนะผมเดี๋ยวจะต้องเจียให้ดูเลยนะว่าเป็นยังไงนี่นะครับผม นี่นะผมเห็นไหม เนื้องานแบบ ละเอียดมากนะผมคือแบบจมเข้าไปเลยนะครับผมนี่ แล้วก็ไม่ใช่ว่าแค่ขัดได้อย่างเดียวนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะมาทำการขัดสนิมนะครับผมขัดยังไงก็มาดูเลยครับผมก็อันนี้จะมาทำเป็นการขัดสนิมแบบนี้นะครับผมนี่สนิมนะผมเต็มมีดเลยนะผมเอาไปแช่น้ำมานะผมนี่เห็นไหมก็วิธีการถอดใบก็เหมือนกับหินเจียทั่วไปนะผมคือกดตรงนี้นะผมแล้วก็หมุนนี่ครับผมออกแล้วนะครับผมนี่ ก็ดึงออกนะผมนี่แล้วก็ผมจะใช้เป็นเลือกเป็นการใช้ใบกระดาษทรายแบบนี้นะผมเป็นเบอร์ร้อยนะผมในการขัดวันนี้นะครับผมนี่ ตัวข้างในนะผมนี่สามารถเปลี่ยนได้นะผมคือกลับมาเนี่ยมันจะมีรูขนาดนี้นะครับผม มีบอกอยู่นะผมว่าเราจะใช้ขนาดไหน ดี สิบห้า หรือ ดี สิบหก แต่นี้ผมใช้ ดี สิบหก นะครับผมเนี่ย มันจะตรงกับร่องกับแผ่นหินเจียเราพอดีนะผมนี่ก็ใส่เข้าไปเลย เนี่ยผมก็ขัดให้แน่น นี่นะผม ดูนะครับ ดูนะครับทุกคนแป๊บเดียวเองนะผมนี่ดูสนิมนะครับผม นี่นะผมแล้วก็เหมาะแก่การแบบเราเอามาลับคมมีดได้นะผมนี่ง่ายๆคือถ้าใช้เป็นใบอย่างเงี้ยนะผมมันก็จะกินคมเข้าไปแล้วก็มันจะทำให้เป็นเส้นแบบนี้นะผมทุกคนดูเนี่ยเห็นไหมนี่นะผม นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะลองใช้นะครับผมเจ้าเครื่องตัวนี้นะผมในการใช้ใบกระดาษทรายเนี่ยขัดดูว่ามันจะเป็นแบบไหนนะผมดู นี่นะผมเป็นเครื่องมือที่สะดวกสบายมากนะผมสามารถพกพาไปทำงานได้นะผมไม่ว่าจะ ทำในที่สูงในที่แคบนะผมก็สามารถทำได้เพียงแค่มีหินเจียแบบนี้นะผมก็ท่านใดนะผมชอบคลิปวิดีโอนะผมในการแนะนำหินเจียไร้สายแบบนี้นะผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe นะผมกดไลค์กดแชร์นะผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะผมในช่องช่างกด diy นะผมก็สำหรับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ